อะไรครับเนี่ย มาขอบน้ำบ้านกูใช้แล้วอะไรกันครับเนี่ยมาทำอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย
ไม่ได้มีอะไรก็คือที่บ้านน้ำไม่ไหลก็มาขอน้ำบ้านเพื่อนล้างรถ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวกูแดกข้าวก่อนแป๊บนึงล้างรถกันไปก่อน
มึงจะพากูไปไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
อ้าวโอเคตามนะ
ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ลิโดนะฮะใจกลางเมืองเลยขี่เวสป้าเข้าเมืองมาแต่ว่าอย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเราไม่ได้มาคนเดียววันนี้เรามีเพื่อนที่ขี่นิเวสป้ามา พี่ต้อมกับพี่ฮ้อและจ่าแตงก็ขับมาด้วยวันนี้ที่ถือกล้องอยู่นะครับผมก็จริงๆวันนี้เป็นงานของทางเวสป้านะครับชื่องานว่า Viva La Vespa หนุนด้านหลังนี้ก็อยู่ที่โรงหนังลิโดนะครับผมเฮ้ย ไอ้บ้านนอกเข้ากรุงมาดิ
ขอโทษครับสเต็กสามย่านไปไหนครับ
ต้องไปอีกครับวัยรุ่น
อ๋อขอโทษครับสเต็กสามย่าน
นี่เมื่อกี้แอบไปลงทะเบียนมาแล้วแล้วก็ได้ของมาเป็นย่าม ของเวสป้านะฮะก็วันนี้ผมขี่คันนี้มาแบบที่รู้กันอยู่แล้ว
เออแต่ว่าน่าขี่เหมือนกันนะ
ใจเย็นๆดูรถก่อนกูก็พยายามจะไม่ล็อกแรกเหมือนกันเนี่ยพี่ต้อมขี่คันนี้มา ไอ้ไอ้หอคันนี้
อ่า
จ่าแตงคันนี้แล้วก็นอกจากผมแล้วก็ยังมีเนี่ยพี่ๆที่ขับนิเวสป้ามาจอดด้านหน้าอีกเดี๋ยวไปดูรถที่มาวันนี้ก่อนดีกว่า นี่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 ล้อนี้ไงที่ที่อยากใส่ล้อนี้ที่อยากใส่คิดดูถ้าล้อเนี่ยไปอยู่บนรถกูอะดูดิ สวยป่ะตัวสอนจังหวะก็มีนะ พี เอ็กซ์ เนี่ยก็มีทั้งเนี่ยจาก หลายกลุ่มหลายขับนะครับที่มาวันนี้ซึ่งรถคนอื่นสวยหมดยกเว้นรถเราสี่คนเดิมเดิมเดิมกิ๊บ
เฮ้ยอันนี้คือชุดแต่งอะไรวะตั้มอันนี้คือชุดแต่งอะไร
<laughs> อันนี้จะ
เฮ้ยกูชอบชุดแต่งอันนี้
ไอสัตว์ต้องขออนุญาตเจ้าของรถนะฮะ
ขออนุญาตนะครับ
เขาน่าจะไปเจอมาจากสักวัดหนึ่งนะฮะเอออันนี้เป็นรุ่น
เป็นสิริมงคล แต่
จี ที วี จะเป็นแบบจำลองคล้ายๆตัวเก่าที่เป็น แทนแป๊บตะเกียงล่างคือไฟจะมาอยู่ตรงนี้ประมาณนี้จะเป็นแบบ ได้แรงบันดาลใจจากตัวเก่ามาโอเคเดี๋ยวเรานี่เลยคือทางอันนี้คือด่านแรกของเขาเลย นี่เข้ามาเห็นที่ทราบมาเหมือนเขาพยายามทำธีมเหมือนเป็นเป็นเขาวงกตคือไล่มาตั้งแต่จุดสตาร์ทเนี่ย จุดสตาร์ทแล้วก็จะให้ดูตั้งแต่ที่เวสป้าตัวตัว New เนี่ยในเวสป้าเข้ามาขายในบ้านเราก็เริ่มตั้งแต่ปีนี้
สองพันสิบ
สองพันสิบ คือยังเป็นตัวคาร์บูเรเตอร์อยู่เนี่ย แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คาร์บูเรเตอร์ก็คือเครื่องยนต์ยังเป็นคาร์บูเรเตอร์อยู่งงพวกที่ได้ยืนงงไม่รู้ว่ากูมีข้อมูล
นี่ก็รู้ดูดู
มันรู้ได้ไงวะ
รู้เลยเนี่ยเนี่ยตัว
ไม่ไม่ก็เขาเขียนไว้นี่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์มั่งเดี๋ยวต่อไปโชว์
กูก็คิดว่าแม่งฉลาดไอ้เหี้ย
ปีสองพันสิบเอ็ด
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูเลย
อ่าอ่าอันนี้คือเขาทำให้มันดูแบบตั้งแต่ปีสองพันสิบเลยใช่
ไหนไหนไหน เป็นเขาวงกตใช่ป่ะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวโชว์มั่งปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นมันเป็นรุ่น
เข้ามาจ้ะ อ่า
S S หนึ่งห้าศูนย์ ไอ อี
โอ้โห
นะ
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าเหี้ยเขียนไม่เหมือนกัน
อ้าวว่างของกูบ้าง
อ่า
มึงรู้ไม่เท่ากูหรอกนี่มึงดูสองปีสองพันสิบสอง
อ่า
กูแน่นเพราะว่ากูซื้อปีนี้
อ๋ออ๋อรู้แล้ว G สามร้อยนี่
อ้าวมึงรู้ได้ไงอ่ะ
สปอร์ตเหมือนกันนะ
อ้าวเอากูไปอ่ะ เอาผมไปแล้วอ่ะอดเล่นเลย
นี่จุดที่เขาทำมาเพื่อเนี่ยคืออันนี้เลยเนี่ยคือ นี่
อะไร
เขาวงกตคือเขาจะพยายามให้เราเดินเป็นอย่างนี้ เป็นวงๆอย่างนี้
จะมี
อ่าคือเคยแล้วเวลาเราไปเล่นเขาวงกตอ่ะมันจะหาทางออกยากใช่ไหมล่ะเออมันก็จะอย่างเงี้ย
ตั้ม
ฮะ
เราโตแล้วนะ
ก็
เราโตแล้วนะตั้ม
พวกกูก็เรียนปริญญามาเนาะ
ตั้มเราโตแล้วนะตั้ม
อัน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 นี้มุกตากล้องเขาขอให้เล่นเขาเขากระซิบมาอันนี้แค่ปีสองพันสิบสองนะตอนนี้สองพันยี่สิบสามยังเหลืออีกหลายปีเลยอันนี้ก็ที่เอามาเป็น
อ๋อ เหรอ โตแล้ว อ่า
display ตรงนี้ก็เป็นตัว พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ จะเป็นตัวสองจังหวะอันนี้น่าจะเป็น พี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่
ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น Please Don't Sit Here
ไม่ใช่เขาบอกข้ามนั่ง
อ๋อเหรออ๋อโอเค
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ได้เฉย
อันนี้เป็น พี เอ็กซ์ เป็นตัวสองจังหวะที่ยังเป็นคงความเป็นสไตล์ของเวสป้าอยู่ก็มาโชว์นี้อันนี้ยังเป็นเป็นรุ่นเกียร์มืออยู่
อ๋อ มันยังมีความคลาสสิก
ใช่
แบบเก่าอยู่อ๋อ
ใช่ อันนี้เป็นตัวล่าสุดหรือสุดท้ายที่เป็นตัวสองจังหวะนี่ก็เนี่ยเขาก็จะไล่ปีมาจนปีสุดท้าย ตัวนี้ นี่ ที่เรายืนกันอยู่ปี สองพันยี่สิบสาม นี่คือ จี ที เอส Super Sport หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเรามีอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะไปดูกันตัวนี้ อันนี้คือล่าสุดยังไม่วางขายด้วยแต่มีโชว์ในงานแล้วเดี๋ยวไปดูกันนี่แค่ข้างล่างเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ขึ้นมาจากชั้นหนึ่งแล้วนะสิ่งแรกเลยที่สัมผัสได้เลยคือ เย็น <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ไปอยู่ข้างล่างทำไมตั้งนานวะร้อนชิบหาย
อ่าดีนะกูศึกษาบ้าง
ก็มี backdrop ตรงนี้ใครมาก็ถ่ายรูปกันได้เป็นเสน่ห์ของเวสป้าแล้วคือความเป็นเล่นการสีพี่ต้อมจะรู้อย่างนี้แบบใช่ชอบไหมอย่างนี้โทนสีอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรอ่ะจะเรียกโดยรวมก็ pop art <laughs> ก็เดี๋ยวเราลงทะเบียนมาแล้วอย่างที่บอกนี่เราได้อันนี้มา จริงๆมี snack box อีกแล้วก็ตัดฟุตไปที่เมื่อกี้กูถ่ายกันไว้
ไปเอาอะไรมา
อะไรครับเนี่ยเพราะปกติอ่ะเวลากูไปไก่แตงงานอย่างเงี้ยกูก็เป็นเนี่ยไปดอยของกินเขากูไม่คิดว่ามากับพวกมึงแล้วแทนที่จะห้ามกันเมื่อกี้เข้าไปบ้านกูไปล้างรถได้พอนะซื้อข้าวให้กินแล้วนะ
อ่า
เออต่อ ไปดูต่อว่าในงานยังมีอะไรอันนี้แค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟป่ะ
นี่ดีกว่าเคยดูคลิปในโซเชียลป่ะ
อ่า เคยดูดู
ที่มันจะมีช่างภาพทำเงี้ย
อ่ะที่พวกถ่ายรถถ่ายรถอ่ะถ่ายรถสวยๆอ่ะ
เรามาถ่ายเป็นป้าลองดูไหม
ได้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 
ว่าติดเปล่า
ได้โอเค
ถ่ายคู่กันเลยหนึ่งสองสาม
ได้
โอ้ยไป ไอ้เหี้ยเล่นเป็นเด็กเลย คราวหลังกูไม่พามานอกบ้านแล้วพวกมึงเนี่ยไป
ก็อยากก็อยากได้ซีนแบบวุ๊บวุ๊บ
ยัง ยังยังมีอันอื่นนี่ให้มึงเล่นอีกอีกเยอะเลย
อ๋อเหรอ
นานๆนานๆมากับเพื่อน
ไอ้พวกหานี่
ไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรกับรถที่เป็นตัว
โอ้ไม่ได้เข้าโรงหนังนานแล้วนะ
เออใช่
เล็กๆโตมา
แล้วนี่ฉายไปด้านหลังดูจ้ะ
ขับอะไรถึงจะแบบเหมือนเหมือนไอ้นั่นไอ้นี่วะเก้าอี้ว่างเยอะ
คือสารคดีของทางเวสป้าฉายอยู่แล้วก็เป็นตัว
พอเราใช้งาน
จี ที เอส
ที่ตอบ
ซึ่ง เป็นตัวตัวใหม่ซึ่งยังไม่ขายด้วยแต่เอามาให้เราดูในวันนี้ เหมือนกูพาลูกมาเที่ยวแต่ดูมันอายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย ก็เสร็จจากตรงนู้นนี่คือ พื้นที่ในกิจกรรมงานตรงนี้ยังมีอีกเนี่ยเวสป้า Experience คือยังมีโซนพิเศษด้านในอีกเดี๋ยวพาไอ้ลิงสองตัวนี้พาไปดูก่อนไป ก็เมื่อกี้แค่อย่างที่บอกแค่น้ำจิ้มทางเข้าอันนี้เขามีเป็นโซน
เมียงูมีเมียงูไหม
ไม่ใช่เฮ้ยแต่เหมือนเหมือนไอ้สัตว์
ไม่เอาสิ
เมียงู
ไม่เอาสิ
ไม่มีอ่ะ
บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูรูปได้คำได้แต่อย่าเอาไม้ไปแย่รู
อ่า หากู
จากสีใหม่ที่จะเปิดตัวกันแล้วในวันนี้แล้วก็ยังมีตัวที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัว Experience หรือว่าเราไม่ใช่ว่าเราเรียกให้มันดูแบบพิเศษก็ตัวแรตัว X ตัว collab อะไรต่างๆแล้วแต่คนจะใช้ศัพท์แล้วกันบางตัวเคยเห็นแล้วบางตัวอาจจะไม่เคยหรือว่าไปดูกันอีกรอบแล้วกันด้านในคิดว่าพี่ต้อมน่าชอบเพราะพี่ต้อมนี่เป็นคนเจ็บสายงานอาร์ตไปดูดีกว่า อะไร นี่ดูเห็นนะคือเขาก็สร้างกิมมิคเล็กๆน้อยๆปกติเราไปก็จะเห็นแบบรถจอดโชว์นี่เขาก็สร้างกิมมิคก็เป็นสไตล์ของตัวนี้นี่ก็คือศิลปินที่เขาเชิญมานะครับผมเป็นศิลปิน street fashion ที่ทำการ
ไฮ ฮัลโหล
collab กับเขาก็คือชอนวอเตอร์สปาร์ค คู่แข่งชอนวอเตอร์สปูน
안녕하세요
ไอ้ไม่ใช่เกาหลี
เอาเหรอ
เป็นฝรั่ง
เอาเหรอเป็นฝรั่งเหรอ
เขาไม่ใช่เกาหลีมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาดูหน้าเขามาดูหน้าเขามึงดูหน้าเขา
เอาโลไม่รู้ เอาเหรอ ไอ้เหี้ย
นะชอนคนนี้
นี่คนนี้แล้วเพิ่งฮันยองคืออะไรอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอย่างที่เราหลุดมาเมื่อกี้สไตล์เขาก็คือแบบสีสันเขาก็เคย
อ๋ อ
collab กับแบรนด์หลายๆแบรนด์แล้วก็พอเขามาทำกับเวสป้าก็ออกมาเป็นตัวนี้ นี่ อันนี้ก็
คุณชอคุณชอนี้เขาจะเด็ดอะไรนะวินเทจวินเทจหน่อย
เด่นเรื่องสีเด่นเรื่องสี
อ่า เรื่องสีเขาจะเป็นเสื้อผ้าเขาเรียกว่าอะไรเป็น
อ่า
street art เป็นศิลปิน street art อันนี้ก็จะเป็น Primavera ไฟกลมนะครับผม
ตัวนี้กลายเป็นของ
ก็
rare ไปแล้วตัวนี้เป็นแล้ว
ของแรกไปแล้ว อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอย่างที่บอกหนึ่งในที่เวสป้า collab กับศิลปิน
street art
นี่มีมีราชอาจารย์ด้วย
นี่ นี่อันนี้
อาจารย์หนู
เป็นหนูกันตึมคู่แข่งหนูกันไผ่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่คือเขาไม่ได้สักแต่จะเอา รถมาจอดโชว์เขาเห็นนะเขาก็จัดธีมให้มันเข้ากับรถมีสีต่างๆที่อยู่ในรถอันนี้จะเป็นตัวต่อไปจะเป็นตัวเวสป้าเก้าสี่หกทำกับเอมบอริโออาร์มานี่เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันไป
อ่า อ่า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 
และที่ท่านยืนอยู่ในตรงนี้ก็เป็นสุสานบ้านร้างที่เรามาทำการ
ไม่เบรกสักคนเลยเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นเก้าสี่หกก็คือได้ inspire มาจากเวสป้าตัวหนึ่งเก้าสี่หกซึ่งอันนี้ก็เป็นของ rare อีกหนึ่งรุ่นไปแล้วของเวสป้าก็คือเก้าสี่หกอาร์มานี่อันนี้ดูแล้วแบบเรียบหรูดูมีสไตล์ทุกคันก็จะมีเลขบอกอยู่อันนี้เป็นหกเก้าแปดน่าจะมีประมาณล้านคัน
อ่า
limited
มันนั่นมัน
เอาไม่ใช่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 
อ๋อไม่ให้ผมขาย
ก็เห็นเป็น limited ล้านคันไม่ได้เหรอ
อ๋อมันไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
ร้านคันไม่ limited สีดำ
เอาเหรอ บีเบอร์เซนเจนมากบีเบอร์เซนเจนมาก
อ่า
ถ้าอยากจะดูแบบ parody แบบกากๆ low cost นะไปดูเพจ
อ่า
Moment Racing อ่ะอาจารย์ขึ้นรูป
อ๋อ
ไปถ่ายหน้าบ้านมันด้วยเดี๋ยวไปดูรถตัวจริงเลยดีกว่าข้างในอันนี้เป็นเมื่อกี้จากดำนะนี่จากดำแล้วก็โพ่งขาวจั๊วะ
แล้วเนี่ยครับ Vespa X กับ Justin Bieber กิมมิคของมันคือก็จะเป็นลายไฟ
ไหนครับมองกล้อง
สีขาว clean clean ทั้งคันนะครับนะฮะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ถอดทิ้งไป อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สีขาวทิ้งไปนะครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่สีขาวเนี่ย
มันไม่ใช่สีขาว
เดี๋ยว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 ขอไว้ก่อน
ไอ้ฮอมไม่เจอนานมึงเป็นคนตลกขึ้นนะเนี่ยเออ
เอียเหงา
แล้วถอดแล้วมาถอดจริงจังเลยนะ
เหงา
มันถอดจริงจังเลยนะ
กูก็ว่าเอ๊ะทำไมทำอะไรของมัน
เราก็ไปกันต่อเมื่อกี้เราอยู่ห้องกันจบแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวทะเลฝรั่งเศสเดียแค่ไป
ซึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้เรามีอะไรอาร์มานี่จัสตินบีเบอร์อันนี้เป็น
อ่า Dior อันนี้เป็นอีกหนึ่งงาน Experience ของ Vespa เป็นตัวเก้าสี่หกเหมือนกับตอนของ Armani ดูจากอันนี้ดูมี detail
เยอะกว่า
เยอะแล้วก็อันนั้นอาจจะสไตล์แบบสไตล์เรียบๆดุดันหน่อยอันนี้จะดูแบบ detail เยอะตามสไตล์ของ Dior แล้วดูดิเขาเซตห้องนี้เป็นแบบ Dior เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสใช่ไหมแบรนด์
เฮ้ยน้ำน้ำเฮีย
Dior ตกใจ
ไอสัตว์เลย
เหมือนกูพาเด็กมาด้วยจริงอ่ะก็เนี่ยเขาก็จะเหมือนจำลองทะเลฝรั่งเศสมาได้อ่ะได้เชิญเชิญเชิญไปนั่งได้เลยนะฮะ เชี่ยเชี่ย
เชียอ๋อเชียร์คือใคร
เชี่ยเชี่ยเนี่ยชวนกูเล่นอะไรเยอะแยะ
อ่าเขาบอกว่าทีมจัดเนี่ยให้มันเปิดเหมือนทะเลฝรั่งเศส
ใช่
อ่าทะเลฝรั่งเศส
เพราะว่าเนี่ยถ้ามองไปไกลๆฝั่งนู้นอ่ะจะเห็นน้องลีดอกบอลอยู่เห็นป่ะ
อ่า
โอ้โหองลีเลยแหละตั้ม
หลุดจากทะเลฝรั่งเศสมาจากดีออเมื่อกี้
ครับ
ก็มาอยู่ห้องเอ็กซเรย์ใช่ไหมเนี่ย
ห้องแดง ไม่ใช่
ไฟมันแดงเหมือนกูมาห้องล้างฟิล์มเอ็กซเรย์ไม่รู้
นี่
ต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่ทำการ Experience ของ Vespa Collab ต้องบอกว่าอันนี้เป็นไม่ใช่แบรนด์สินค้าหรืออะไรต่างๆ แล้วเป็นองค์กร องค์กรที่เนี่ย
ต่อสู้กับโรคเอดส์
ขึ้นแล้วกัน อะไรประมาณนี้นะครับผม เข้ามาก็จะมีลายเส้นของ อะไรไม่รู้ แต่ก็ไม่ได้สร้างขึ้นมามั่วๆทุกอย่างมีความหมายหมดใช่ไหมอาจารย์
เป็นการ
คนเสพศิลปะ
เขาบอกว่าเป็นลายเส้นเนี่ยบ่งบอกถึงการเชื่อมโยง เชื่อมโยง connect
เขาทำงานทั่วโลก
รายได้จากการขายรถเวสป้ารุ่น Red เนี่ยเขาจะบริจาคให้กับองค์กรนี้เลย Red นี้
อ่า
เอ้ยทำไมเรารู้อ่ะ
เออกูแอบฟังเข้ามา
อ่าเพราะอ่าน
ก็เอาจริงๆอันนี้เป็นเป็นหนึ่งใน choice ตอนที่รถล้มแล้วจะทำสี แอบดูสี reference นี้ไว้
อ่า สีนี้ไว้
เพราะว่ามันแบบมันไม่ใช่สีแดงอ่ะ
อืม
อ่า
มันคือสีแดง
แดงแดงแบบตะโกน
อ๋อแดงหัวตะโกน
ตามคอนเซปต์ Red ก็ทุกอย่างแดงหมด
ทุกอย่างแดงหมดนะครับ
ตะแกรงเบาะแดง
อ่า
ปลอกมือก้านกระจกที่มานี่จะมาทั้งทั้งบล็อกเลย กล่องหลังก็จะเป็นสีแดง
ของนี้มีของกินไหม
พิมพ์ กล่องนี้มีของกินไหม Red box ไม่ใช่ snack box ไอทิศ จริงๆหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้ก็คืออีกหนึ่งอันที่เราเดินทะลุไปออกส้มๆ
อีกโซนหนึ่งใช่ไหม
เขียวๆอีกโซนหนึ่งเป็น
อ่า
Primavera Color White
อ่า
ก็คือ เป็นสองคันสองสี แต่ว่าเป็นการ split กัน
อ่า
สีแรกจะเป็นสี
อ่า
Blue Audace
อ่า
อ่า
ไม่รู้อะไรกูอ้างแล้วก่อนอ่า
<laughs> อันที่สองนี่จะเป็น Orange Tramonto
อ่า
เป็นรุ่น Primavera อย่างเดียวจะไม่มี Sprint จะไม่มี จี ที เอส สมมุติว่าของ Blue Audace ก็จะเป็นตัดด้วยโทนส้ม ส่วนไออันของ Orange Tramonto เนี่ยก็จะตัดกันตรงไหนที่เป็นสีส้ม คัน Orange จะเป็นสีฟ้า สีเขียวอะไรเงี้ยอ่ะเห็นไหมเหมือน
อ่า
อ่า
กับสลับกันพูดง่ายๆเลยภาษาบ้านเราคือสลับกัน โดยรวมเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอ้ที่ฟ้าประทูจะขึ้นเหมือนที่จานโน้ตบอกอะฟ้ามันจะเป็นระหว่างฟ้าทะเลกับฟ้าตอนพระอาทิตย์ตก มันจะส้มๆหน่อยมันจะฟ้าๆหน่อย
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไร inspire จากนั้น
อ่า
อ่า
อ่าอ่าฮะตลอดเลย
เป็นคอนเซปต์การออกแบบสี
อ่ะ ใช่ใช่ชอบไหมชอบไหมถามก่อนถามก่อนเป็นไงบ้างเพราะเอาจริงๆถ้าถ้าถามคนที่ใช้เวสป้ามาถ้าถามกูอะ
อืม
เวสป้ายังไม่เคยเล่นเฉดอะไรประมาณนี้มาก่อนเฮ้ยมานี่เลยมานี่มานี่
ใช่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  ตู้ตู้มานี่
ตู้มานี่
ตู้ตู้มา
สวัสดีพี่ตู้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วที่
เป็นยังไงบ้างพี่สำหรับ
อึ้งจริงๆก็ตอนแรกมาตินมาลูกชายมาตินเนาะให้มาตินเดินครับปุ๊บมาตินเดินมาก่อนพอเราไปเจอไอ้ตรงผ้าผ้า
อ่าฮะ อ่า
ออกมาก่อนขอเข้าอีกรอบหนึ่งแล้วถ่ายเป็นวิดีโอเข้าไปเลย
อ๋อคือแอบเซอร์ไพรส์
เพราะมันจะแบบมันตก เออเซอร์ไพรส์แบบ
อ่าฮะ
ปกติที่เห็นทั่วไปมันจะเฉยๆเพราะเราเห็นบนถนนวิ่งทันไปปุ๊บแบบก็ถือกล้องแบบไอ้ที่มันวันนี้มันดูหล่อยังวะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
อ่าเราสึกจริงๆแล้วแบบเข้าไปช้อนถ่ายแบบโอ้โหสีสันแล้วเราก็แบบนึกว่าแค่นั้น
อ่าฮะ
ก็เดินทะลุไปอีกอันเนี้ยเหวอจริงยอมรับเก้าสี่หกนี่คือตกใจเลยคือแบบห้องมืดเลยเห็นเนี่ยหันไปแบบ
อ่าฮะ อ่า อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เชี่ยเออแม่งตั้งจนมาจบอันสุดท้ายมาเจองานที่เขามีปาร์ตี้คือเราแบบ
อ่าฮะ
โอ้โหนี่เขาทำให้กูคนเดียวเลย ไม่ใช่ใช่ไหมไม่หลายคนเออ
รู้เลยว่าเขาตั้งใจทำ
มากๆเฮ้ย
ทุกอย่างผ่านการคิดมา
พี่ครับร้านกล้วยปั่นไปทางไหน
อยู่ห้องน้องข้างบนน้อง
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะบังเอิญเจอมากเลยอ่ะ
ใครโอ้โหโคตรโคตรละคร
จบลงไปแล้วสำหรับบรรยากาศงาน
ไม่มีสคริปต์ produce ไม่ได้มี produce ก็วันนี้อย่างที่บอกมีทั้ง Exhibition ของตัว Experience ของ Vespa แล้วก็ตัวสีใหม่ของ Primavera สีเรียกว่าเป็นเรียกง่ายๆว่าบ้านเราก็ two-tone แล้วกัน อย่างนั้นเป็นสองสีสไตล์ของ Primavera ครับผม นอกจากนี้นะฮะทาง Vespa ก็จะมีแคมเปญ Vespisti อ่าก็คือจะเป็นคำชื่อเรียกของคนที่ขี่เวสป้าทั่วโลกเลย แล้วก็ซึ่งทางเวสป้าเนี่ยกำลังจะมีแบบแคมเปญคาราวาน festival ต่างๆ ภายในปีหน้า นี่แต่เขาเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้นะ ซึ่งเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย Viva la Vespa เนี่ยจะเริ่มลงทะเบียนจะเริ่มติดตามกิจกรรมงานของเวสป้าเนี่ยภายในปีนี้เนี่ยตั้งแต่
วันนี้เลย
งานอีเวนต์นี่เลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมีอีเวนต์ให้มาจอยกันมาเจอกันของเวสป้า ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศ
โอ้ย
ทั้งตัวเก่าตัวใหม่นี่เดี๋ยวมาจอยกันได้ ซึ่งแคมเปญนี้ไม่ได้มีแค่แค่นี้ต้องบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีอีกมาเรื่อยๆ ปีหน้านี่จะเป็นแคมเปญใหญ่ของเวสป้าเลยก็รอติดตามกันแล้วกันว่าจะเป็นอะไรนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากที่ดูกันนะครับผมขอบคุณพี่ฮอพี่ต้อมด้วย
ขอบคุณมากครับที่ชวนมา
ที่ ที่ลากโดนลากมาวันนี้ครับผมขอบคุณก๊อฟฟูด้วยที่มานั่งเอ๋ออยู่หลังกล้องนะคิดถึงเพื่อนมาหาเพื่อนนั่งปากหวอเหมือนเดิมเลยยี่นี่
ฝากช่องอะไรอย่างงี้ต้องมีไหมฝาก
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วฝากช่องดังแล้วไม่ต้องฝากอะไรแล้ว
กดไลค์กดติดตามไปอย่างนี้ไม่มี
เอออะไรพวกนี้กดไลค์กดติดตาม
ไม่มีไม่เอาไม่เอาเชยเชย
TikTok มีไหม TikTok
เชยมีหมดทุกอย่างแต่ไม่ฝากอะไรเลยสักอย่าง
ขัดใจโปรดิวเซอร์
จบสนุกกว่านี้จบสนุกกว่านี้มึงจบมึงเหนื่อยมึงเหมือนมึงเหนื่อยอะ
เออกูเหนื่อย ไม่เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับมึงเนี่ยเหี้ยก็วันนี้เราสามคนและจ่าแตงด้วยลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะดึกไปมากกว่านี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไป เจอกันใหม่ สวัสดีครับ